นี้ เออไปสวน ร้องตามหลังไวๆกินกินหลกกิน กิน กิน โอ้ยรถปุ่นมา ขอโทษ เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ เชิญครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ะโอ้ มานี่ลงมา มา มา มารถพุ่นไปละ รถใครไม่เคยเห็น มามามา มามา มาลูกมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาไม่ต้องตกใจเร็วๆรถพุ่นไปละ มามามากินใหม่กินใหม่เขากลัว กินใหม่กินให้อิ่ม เส้นนี้ปกติไม่มีรถเบนซ์มานะ โอ้วันนี้มีรถเบนซ์มาว่ะ ไม่ธรรมดานะนี่ ฮะ ซอยนี้มีมงคลนะนี่เฮงๆรวยๆเด้อนี่เด้ มีรถเบนซ์ผ่านมาสิบสามปีที่แล้วไม่เคยมีนะ